สวัสดีครับวันนี้พามาร้านปรีมไก่ย่างวิเชียรบุรีร้านนี้เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ผมชอบมารับประทานกันบ่อยๆนะครับอยู่ที่ท่าเกษมนะครับร้านเดิมย้ายมาขยับมานิดนึง ขยับมาติดกับสถานีอนามัยท่าเกษมหรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนท่าเกษมนี่แหละนะครับ เข้ามาในร้านนะครับก็จะกว้างขวางกว่าเดิมมีมุมนั่งเยอะกว่าเดิมแล้วก็รายการอาหารนี่ก็เยอะกว่าเดิมนะครับท่านจะสั่งเป็นส้มตำอาหารอีสานมีให้เลือกมากมายหลากหลายนะครับจะสั่งลาบจะสั่งก้อยจะสั่งต้มจะสั่งอะไรก็ตามความสะดวกครับมีหลากหลายเมนูเมนูนี้ก็มีให้เลือกกันเยอะแยะเลยทีเดียวมีโอกาสก็ลองแวะมาดูกันนะครับใครที่ชอบอาหารอีสานรสชาติที่ถึงอย่างเงี้ยนะครับก็ลองมาดูไก่ย่างนะครับมีขายทุกวันเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็ลองแวะมาผมจะให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้นะครับใครที่สนใจอยากจะโทรศัพท์สอบถามหรือจะสั่งจองโต๊ะได้ก็หมายเลขนี้เลยนะครับมีโอกาสเชิญแวะมาที่ท่าเกษมนะครับ